Hello everyone สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ เสียงนี้คุณครูน้ำใจนะคะ วันนี้คุณครูน้ำใจมาอยู่ที่ ไทม์บีช รีสอร์ทนะคะ มาเที่ยวกับเพื่อนค่ะ <laughs> เพื่อนเขา พามาเที่ยวค่ะ ไทม์บีชรีสอร์ทนี่อยู่ที่จังหวัดตราดนะคะ ค่ะคลิปนี้มาไกลค่ะ มาถึงจังหวัดตราดนะคะ นี่คือสถานที่ ที่คุณครูน้ำใจมาพักนะคะ เป็น รีสอร์ทบ้านเป็นหลังๆนะคะ หลังนี้จะเป็น ของเจ้าของรีสอร์ทนะคะ คุณครูน้ำใจก็มากับเพื่อน และเพื่อนเขาก็เป็นญาติกับเจ้าของรีสอร์ทนะคะ เราก็จะนอนตรงตึกนี้แหละค่ะ นะคะ แล้วก็ อยู่ติดกับทะเลเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นคือทะเลนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทะเลนะคะ แต่ตอนนี้จะพาดูบรรยากาศทั่วๆไปของ ไทม์บีช รีสอร์ท ก่อนนะคะ นี่นะคะ ดูทางทิศตะวันออกนะคะ ก็จะมี ถนนเข้ามานะคะ มีภูเขาเห็นไกลๆนะคะ แต่ลักษณะจะตรงนี้จะเป็นป่าสักหน่อยนะคะ แล้วก็เขาก็จะติดทะเลเลยค่ะ นะคะ ดูด้านขวาจะเป็น <laughs> ป่าเป็น แค่ต้นไม้เยอะอะค่ะ ต้นไม้เยอะแต่ไม่มีใครมาปลูกบ้านหรือปลูกทำรีสอร์ทนะคะ แต่เนื้อที่บริเวณนี้ นะคะของ ไทม์บีช รีสอร์ท นี่นะคะ เขาก็ ปลูกให้ คนมาเที่ยวพักอ่ะคนที่มาเที่ยวทะเลนะคะ มาพักนะคะ เต็มค่ะวันนี้เต็มเลย มีลูกค้าเข้ามาถามก็หลายเจ้านะคะก็ต้องผิดหวังกลับไปเพราะว่าเต็มนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ละค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ตึก นะคะ ตึกเหมือนก็จะเป็นคอนโดอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะแบ่ง ให้อยู่เป็นห้องๆนะคะ แบ่งให้อยู่เป็นห้องๆนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ถ่ายทำด้านหลังนะคะ พอดีครูน้ำใจเห็นต้นไม้นะคะ เห็นต้นไม้ เดี๋ยวจะพาชมต้นไม้ พาชมต้นไม้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เราก็ดู location ของเขาก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ด้านหลังนะคะ ยังไม่ได้ไปด้านหน้า ด้านหน้าจะติดกับ ทะเลนะคะ ด้านหน้าเขาจะติดกับทะเลเลย เป็นชายหาดเลยค่ะ ลงเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ ดูนะคะ ก็มีต้นกล้วยด้วยนะ มีกล้วยด้วย เห็นไหมคะ เครือกล้วย สวยเชียวเอาดูกล้วยก่อน <laughs> คนชอบต้นไม้ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นต้นไม้ต้องแวะก่อน นะคะ ดู location นะคะ สถานที่ของเขาก็กว้างขวางนะคะ สถานที่กว้างขวางนะคะเนี่ย คลิปนี้จะให้ชม ทั้ง ดอกไม้ทั้งต้นไม้บรรยากาศทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ทะเลนะคะ เห็นทะเลไหมคะ เห็นทะเลไหมคะ นะคะเด็กคลิปต่อไปจะถ่ายทำช่วง พระอาทิตย์ ตกน้ำเนาะตกน้ำทะเล <laughs> ตอนนี้ ก็ถ่ายทำ location ทั่วๆไปก่อนนะคะ นะคะ ดูต้นหมากรากไม้ของเขา นะคะ เขาปลูกไว้เยอะอยู่นะ ปลูกไว้เยอะอยู่ ต้นไม้ยืนต้นทั้งนั้นเลย ร่มรื่นค่ะ นะคะ ชมบรรยากาศ ทั่วๆไปก่อนนะคะ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งหลังค่ะ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งหลังที่เขาให้แขกมาพักนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งหลัง นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ให้แขกมาพักเต็มหมดเลยค่ะ เอาเจอดอกบัว หน้าที่พักเขามีดอกบัวเอาดูดอกบัวหน่อย สวยไหมคะ ดอกบัวสวยไหมคะ บัวหลวงนะคะ อย่างเงี้ย สวยเนาะ <laughs> บัวหลวง มีหลายต้นค่ะ บัวก็มีหลายต้นนะดูที่พักเขา น่าพักไหมคะ ทำลักษณะ <laughs> กึ่งเต็นท์เลยเขาเรียกอะไรนะแคปซูลเหรอเป็นบ้านแคปซูล <laughs> สวยดี เต็มนะคะเขาบอกคนเช่า คนมาพักเนี่ยเต็มเลย ค่ะ เป็นหาดส่วนตัวนะคะ เป็นหาดส่วนตัวมาดูดอกไม้ ดูดอกบัวค่ะ ดูดอกบัวนี่บัวสีเหลือง บัวสีเหลือง สวยไหมคะ สีเหลือง บัวตูมบัวบาน นะคะบัวตูมบัวบานเลย อันนี้สีชมพู สีชมพูสวยงาม นะคะ เอาละค่ะไปดูทะเลกันนะ ทะเลหน้าที่พักค่ะ คุณน้ำใจจะพาไปดูทะเล ไทม์บีชอยู่จังหวัดตราดนะคะ อยู่จังหวัดตราด อำเภออะไรคุณครูก็ยังไม่ได้สัมภาษณ์เจ้าของเลยค่ะ เจ้าของนี่เขาจะเป็นญาติกับ เพื่อนคุณครูนะคะ เขา มีกระตังเนาะคนมีกระตัง ก็มีที่ซื้อที่แถวๆนี้ล่ะค่ะ นะคะกลายเป็นรีสอร์ทส่วนตัวเลย <coughs> โทษนะคะ นี่ค่ะเวิร์กเนี้ยเป็นรีสอร์ทส่วนตัวเลย นะคะ นี่ค่ะมีสะพานยื่นยาวออกไป นี่ก็ของ รีสอร์ทนี้แหละค่ะของ Time Beach Resort เจ้าของก็ เจ้าของ เขาเก่งมากเลยเนาะ เขาบริหารที่ตรงนี้นะคะ ได้เก่งมากเลย นะคะ เก่งจริงๆ แต่เขาก็ให้ลูกชายนะ <coughs> โทษนะคะ ลูกชายกับลูกสะใภ้อะ เจ้าของก็มีลูกชายคนเดียว นะคะ มีลูกชายคนเดียวแล้วก็ลูกสะใภ้ ดูแล กิจการตรงนี้ค่ะ นะคะ เห็นไหมคะลมเย็นสบายเลย นะลมเย็นสบาย น่ามาเที่ยวค่ะ น่ามาเที่ยวมากเลย นะคะ เจ้าของเขาก็ทำ YouTube ด้วยนะ คะ ชื่อน้องกบอะค่ะ น้องกบนะคะเขาทำ YouTube สะใภ้ของรีสอร์ทนี้ค่ะ ก็เป็นสะใภ้ของรีสอร์ทนี้ชื่อน้องกบนะคะเขาทำ YouTube ชื่อจริงชื่อมนทิรา นะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็เชิญนะคะ เดี๋ยวคุณครู จะบอกเบอร์ไว้ให้นะจะปักหมุดไว้แล้วก็บอกเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อกับรีสอร์ทนี้โดยตรงนะคะ น่าพักมากเลยค่ะ เจ้าของก็ใจดีใจดีอัธยาศัยดีมากเลย น่ารักทุกคนเลยค่ะ นะมีชิงช้าให้เล่นวิวตรงนี้สวยเนาะ นี่ค่ะ จะมีที่ให้ทานอาหาร นะคะ มีที่ให้ทานอาหารเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะคะศาลาตรงนั้นนะคะ แล้วก็นี่ก็คือ ที่พักนะคะ เป็นตึก กี่ชั้นนะ2 ชั้น นะเป็นที่พักเขาก็จะซอยเป็น แบ่งเป็นห้องๆนะคะ ห้องหนึ่งก็นอนได้หลายคนอยู่ นะคะ นะ location เขาก็ดีนะ คุณน้ำใจเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะเนี่ย นะคะ ก็ ไม่เคยมาไกลขนาดนี้ เพื่อนคุณน้ำใจอะนะเขากว้างขวาง เขากว้างเป็นคนกว้างขวางนะคะในหมู่ญาติพี่น้อง เขาก็เลย ชวนมาด้วยเห็นว่าคุณน้ำใจไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหนกับใคร เขาก็ชวนมานะคะบอกมาเลยมาฟรี เธอไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มาเลย นะคะมาแต่ตัวกับหัวใจเท่านั้น <laughs> คุณน้ำใจนี่โชคดีนะ โชคดีจริงๆเลยมีแต่เพื่อนเป็นห่วงอยากให้เที่ยว เธอรีบเที่ยวนะแก่แล้วรีบเที่ยวกัน เรามัวแต่เลี้ยงหลานกันนะคะไม่ค่อยได้เที่ยว เขาก็เลี้ยงหลานค่ะ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสนะพาครอบครัวมาเที่ยวกัน นะคะ เนี่ยพาครอบครัวนู่นนะเห็นไกลๆนั่นนะคะเจ้าของ รีสอร์ทจะเห็นไกลๆนะคะ วิวค่ะวิว นะคะ นี่ค่ะครูมารถคันนี้ละค่ะ Fortuner นี่ค่ะเพื่อนก็ขับมานะคะ นั่นคือเจ้าของรีสอร์ทค่ะ ท่าน ไม่บอกกล่าวเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ท่านเจ้าของรีสอร์ทเข้ากล้องหน่อยค่ะ เข้ากล้องหน่อยค่ะ
เดี๋ยวคนเห็นหน้าแล้วเลยไม่อยากมาเลย
แนะนำหน่อยค่ะ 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 ชื่ออะไรนะ
ชื่อป้าหนูค่ะ
ป้าหนู คุณน้ำใจลืมชื่อแล้วว่า
นี่ นิ่ม
พี่หนู
ขอเตียงเสริมได้ไหมห้องข้างบนที่แท็กเขา
พี่หนูก็เราก็เรียกกันพี่หนูนะคะ
นั่นอ่ะ
นู่นลูกสะใภ้ลูกชายหลาน นะคะ ลูกสะใภ้น้องกบนะคะ
ไม่รู้เครื่องลงเท่าไหร่
ป้าหนู ป้าหนูก็อายุ80กว่าแล้วค่ะ80กว่าแล้วค่ะ แต่ใจดีใจดีก็เป็นคนใจดีอัธยาศัยดี ค่ะ อันนี้ทางที่จะลงไปเล่นน้ำ นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ นะ บรรยากาศของ ไทม์บีช ไทม์บีช นะคะ เนี่ย ก็ ป้าหนูหรือพี่หนู <laughs> ก็ อะไรล่ะอายุก็มากแล้วอะเนาะ ดูแลอยู่คนเดียวก็ไม่ไหว นะ ได้อาศัยลูกสะใภ้มาดูแล ก็ยังไม่ทั่วถึงนะคะ แต่ต้องมีอะไรทำอีกเยอะเนี่ย แต่ว่า location สวยจริงๆ นะคะ สวย แล้วกว้างมากเลย เนื้อที่ของป้าหนูอะกว้างมากเลย นะคะ ครูก็เพิ่งไปที่ระยองมาเมื่อไม่ กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย นะคะที่ระยอง ก็ว่าสวยแล้วนะมาที่นี่ก็อลังการงานสร้าง ก็สวยหนักเข้าไปอีก โอเคนะคะ นานพอสมควร นะคะ คลิปนี้ก็คงจะขอยุติแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงเย็นนะคะช่วงเย็นๆจะถ่ายทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็ ขอพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนเย็นๆก่อนค่ำนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ